โอเคก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผม Bas สามสามนะโอเคก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะโอเคก็ เราก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ไปดู intro ก่อนนะนะโอเคปะก็อาจจะลิ้นพันก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโอเคโอเคเราไปดู intro ก่อนเลยนะโอเคไป
With me tonight. I run away.
โอเคนะก็วันนี้เราจะใช้ใช้ความแหลกไปสู้กับคนเอ้ยไม่ใช่เออไอ้เหี้ยแม่งคอมกูก็ขยันแหลกนะโอเคก็ใครมีเงินอุดหนุนก็อุดหนุนกูเถอะเออ มาโอเคมาก็ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า Human มันอัปเดตแบบ แบบ buff เอ้ย rework เออ rework Human นะโอเคเออมา นี่นะก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวไปด้วยเลยนะโอเคก็การคลิกก็เป็นอย่างนี้นะโอเคก็เอาง่ามแทงโอเคส่วน E ก็คือการปล่อยเป็นลูกอมไปนะโอเคก้อนขี้นะโอเคนี่ ส่วน R ก็คือการกิ้งนะโอเคเอาผมอาจจะแหลกหน่อยเนาะอาจจะดูไม่ออกนะเอาใหม่นี่นะโอ้โหกิ้งกิ้งแล้วคืออมตะเลยนะโอเคก็ถือว่าเกรียนไว้ก็พอใช้ได้อยู่นะโอเค มา ส่วน F ก็คือการปล่อยพลังคลื่นเต่าไปเลยนะโอเคก็ ส่วน C ก็คือการเป็นชาร์จค่า stack นะโอเคก็ชาร์จได้สี่ครั้งนะโอเค ถามว่าชาร์จมาเพื่อจังไรเอ้ยเพื่ออะไรเออ นะก็ชาร์จมาเพื่ออะไรก็นี่นะ ไอ้ skill C ไว้ combo กับ skill F นะโอเคก็ปล่อยไปปุ๊บจะเป็นพลังระเบิดอันใหญ่แล้วก็ไกลทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาเออไม่ใช่โอเคคนละอย่าง โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเกียงคงกันเลยนะโอเคมาเดี๋ยวผมชาร์จรอเอา เขาโนเนียกันนะครับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวผมชาร์จรอปล่อย ulti ก่อนนะฮะ ดูซิว่าจะมีควายตายเอ้ยจะมีใครตายเออประมาณนี้ มีใครบ้างเนี่ย โห ผมแหลกครับทุกคน จังหวะนี้ผมเล็งไปแล้วยิง เยี่ยมล่วงหนึ่งเอ้าไม่ล่วงเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลบตรงทั้งขยะก่อนนะโอเคมา เขาน่าจะวอกันอยู่แหละ จังหวะนี้ เยี่ยมล่วง ไม่ล่วงไอ้เหี้ย เอากูค้างอุ้ย อย่างวันนี้ว่าไงนะฮะฝั่ง ฝั่งอะไรวะเออไม่ไม่รู้นะเออ จังหวะนี้ยิงเพียม เอาไม่แตกอีก เดี๋ยวเราชาร์จนะชาร์จใหม่ชาร์จใหม่ เขาถึกกันนะ ขนาดอัพ damage สี่พันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไม่มีควิงอีก <laughs> อันนี้ผมใช้รหัสน้องที่ผมรู้จักโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนนี้นะ เดี๋ยวดูคนนี้นะเขารอดจากเงื้อมือผมนะเออกูกูกากอืม อุ้ยอุ้ยหลบแล้วจังหวะนี้เราต้องหลบอะฮะทุกคน จังหวะนี้เราโดนเร่งนะฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย จังหวะนี้ถอยหลักนะฮะชาร์จนะฮะ เดี๋ยวเจออันตี้นะฮะ จังหวะนี้อ้อมหลังฮะอ้อมหลังฮะ อ้อมหลังเข้าไป ยิงครับเยี่ยมโดนหนึ่งแตกครับโอ้โหสวยสุดยอด ไม่รู้โดนใครนะโอเคถ้าใครมาดูคลิปนี้ถ้าโดนใครหรือไป ยิงโดนใครก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโอเค ก็กูค้างอีกอะโอเคมา ก็มันอาจจะแหลกๆนะเซิร์ฟนี้เพราะเขาสู้กันอยู่โอเคมาอีก อะ คนผมตาย โอเคมาเราเอาใหม่นะโอเค ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานอะไรมากครับเพราะแม่งกูแหลก เออ กูแหลกมากเลย มา เอาเลยจะปิดเปิดทำไมเนี่ย ก็อันนี้เป็นเวลาดึกแล้วนะโอเค โอ้โห
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กูจะมาเกรียนเขาหรือเขาเกรียนกูอะ เอาใหม่นะเอาใหม่อ่ะเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอ้อมนะทุกคนอ้อมอ้อมอ้อม เราไม่ไม่ไม่ใช่คนสู้ซึ่งซึ่งหน้านะฮะ มึงดูแหลกจนแบบต้องปรับภาพกากขนาดนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมดูที่ setting ก่อนนะ เดี๋ยววะเออ กากจริงนี่ตอนนี้ ก็ มา เดี๋ยวชาร์จพลังเลยแล้วกันนะ ก็เสียงผมอาจจะเบ้าๆหน่อย ยิง เพียมไอ้เหี้ยครึ่งล็อต ทุกคนฮะผมโดนเล็งจังหวะนี้เพียมตายนะฮะโอ้โหสวยพี่สวย เดี๋ยวเรารอเขาเข้ามานะ เปียม ตายนะฮะอ่าฮะ กูไม่แตก อย่าไม่โล เอา เหี้ยแตกแน่เลย กูแตก มาเดี๋ยวเรา เราจะประกาศให้เขา ally เราแล้วเขาเราไปยิงเขาดีกว่าเปล่าวะ มีงี้ด้วยเหรอ คนนี้นะคนนี้ ไอ้เหี้ยเขาวิ่งหนีเอาโดนด้วย โดนใครวะ เดี๋ยวเราให้ ฮันแมนเออฮันแมนถูกป่าวะฮันแน่โอ้ยไม่ใช่ มา ปั๊บ นี่กินคุยคนนี้กินคุยเปียม หนีสิครับรออะไร หนีไปชาร์จไปนะฮะ เขาไม่ตามเรานะมา เดี๋ยวเราสาย support นะ เปียม ไม่โดนใครเลย มามามา เปียมแตกหนึ่ง แหกไม่ได้แดกหรอก skill อมตะ น้องๆห้าม ห้ามทำตามนะฮะ เพราะมันอาจจะ มันจะอาจจะโหดอย่างนี้เกินอ่ะ ไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่า กูแตก สุดยอด โอเคเสียงผมอาจจะเบาๆขออภัยกันด้วยนะโอเคมาอุ้ย อุบะอุบะ เปียมโดนหนึ่ง กิ้งอ่ะฮะไม่ได้แดกหรอก ผมรู้นะฮะผมรู้ผมรู้ดิฮ่าฮ่าฮ่า เปียมแตกไปดิ ฮ่า พลังพลังอบังเริ่มเข้าสิงผมแล้วนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเหยื่อแล้วนะฮะ กินคุยสีลุงนะเอ้ยสีชมพูนะฮะโอเค เอาเขาไม่ตายนะโอ้โหเขาเป็นอาหารให้กับทากิ เขาตายแล้วนะ <laughs> กูพูดยังไม่จบเลย เปียมเฮ้ย ล่วงหนึ่งโอ้โหสุดยอดพี่น้อง อันนี้น่าจะวอลเป็นแคนของแต่ละแคนนะเพื่อสู้เพื่อศักศักดิ์ศรีพยานเอ้ยไม่ใช่ศักดิ์ศรี โอเค กิ้งปับ อันแน่แน่เราคุณไม่ได้แดกผมหรอก คือแบบมันคนละระดับแล้วอ่ะอุ้ย ไม่น่าพูดเลยกู มา เดี๋ยวเราจะไปหาที่ซุ่มกันนะโอเคมา โอ้ เป็นเหี้ยอะไรของกูโอเคมา ใส่หน้ากากนะฮะเพื่อกัน อะไรวะโควิดนะสองพันเอ้ยโควิดสิบเก้าเออเฮียโควิดสองพันเนี่ยมาจาก เฮ้ยทำไมนายต้องต้องมาต้องมาหาเรื่องเราวะ เรา โอ้ ผมหัวร้อนหัวแตกหัวระเบิดแล้วนะครับทุกคน ทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ไม่ให้ผมหัวร้อนหัวแตกหัวระเบิดกันด้วยนะฮะ นี่นะ โอ้โห เส้นบาร์บีคิว สีดำด้วย ทำเหี้ย ขอโทษครับ ทำไรฮะฮะ นายคิดว่านายกินคุยโหดสุดอ่ะ โอ้ ผมโดนตบยับนะฮะทุกคนสรุปกูมาเกรียนคนหรือกูมาให้เขาไล่ตบเนี่ย เดี๋ยวเราชาร์จในนี้ก่อนนะฮะ คนนี้เขาพิมพ์อะไรเงี้ย อะไรของเขาไม่รู้นะ โอเค ชาร์จเต็มแล้วนะฮะ ก็ปล่อย ปล่อย โอ้โหโคตรสวย อ๋อไม่ใช่คนละเรื่อง เออ นี่นะจังหวะนี้เพียมเอาล่วงไอ้เหี้ย นะฮะไม่ได้แดกหรอกอมตะ เออ ว้าว เดี๋ยวผมชาร์จเตรียมปล่อยแล้วกัน เอ้ยนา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 ยเหลี่ยมไม่พอเรา เอ้ยนายเหลี่ยมไม่เท่าเราหรอกเออ ทำเป็นจะมาตีเราดิ นี่นะ นี่นะปุ๊บปุ๊บ เพียมว่าวนะคะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ อย่างวันนี้รันบอยนะครับ อืม อุ้ยเชี่ยโอ้โห ดาบ ดาบใครอ่ะ ใคร อุ้ย ใครมาปล่อยดาบเล่นแถวเนี้ย ก็มาเพียม อีเหี้ยนี่ อือหือ อือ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 แตกเอา เอา เจนั่น ทุกคนครับ อภินิหารตีไม่เข้านะ โอ้โห แล้วกูตีไม่โดนนะ ทุกคนเห็นโอ โอ เอาเข้าไปละ ทุกคนเห็นคนนี้แบบครับไอ ไอ อ่า I love you กูแหละ โอ้โอ้โห ไอ้เหี้ยกูแดนเลย เอ่อ โอเคนะครับ เซิร์ฟน่าจะดับแล้วครับ หรืออินเทอร์เน็ตกูนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้กันด้วยนะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ โอเค ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันได้นะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ โอเค bye bye ไปพร้อมกับความแรงของกู โอเค ไป เซิร์ฟน่าจะดับนะทุกคน จุ๊บๆ